นี่เด้อครับหักออกเห็นบ่
แม่นจ้ะ
สุดปลาย
งามจ้ะงาม ยังงามคือเก่า นี่ต้นใหญ่ๆ
ดอกคือหัวแพงดิต้นนี้มีบ่
บ่จ้ะนั่นล่ะ อวบอวบ
บ่ได้ทายกับลายเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ย่างคนละมุม
เพื่อก็เอายากเลยนะสังนะ
แม่นครับ
อวบแห้งจ้ะอวบแห้ง
เอาแล้วครับ
หยอดฮะ เบิ่งหยอดเนี่ย
ครับ
เต็มตาเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีย่ำเช้าๆของวันที่3 กุมภาพันธ์67จ้ะวันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูเนาะจ้ะ มาเก็บดอกคอนแคนอีกจ้ะพี่น้องมาลุ้นมาชมกันว่ามื้อนี้สิได้สิมาเนื้อพี่น้องเพิ่นเก็บไปก่อนละจ้ะไปจ้าไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า เบิ่งน้ำสาง ดอกแรกแห่งมันเนาะ เอาเลยซะ นี่มาเอาดอกที่สองอบอวบ
หกอยู่เด้อครับผม ผ้าหมอนปลาหมอนดง
งามจ้ะงาม ยังงามคือเก่าเอานี่สร้าง
ไป
หยอดงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจังสีเบิดเนาะสร้างเนาะ
แม่นหักออกเด้อครับหักปลายมันเลย
แม่จะฮักนี่คือฮักให้จำเนาะสร้างแม่จะจำควรเพิ่นจังสีจ้ะ
นี่ครับ เพื่อต่อไปเพื่อสิได้ออกอีกเนาะ
แม่นถ้าเฮาค่าไว้หลายกว่าเพิ่นสิแห้งสิรุดออกเนาะ
แม่นครับ
นี่สวยๆจ้ะ
งาม
จ้าสักคนเห็น เห็นอีกแล้วจ้ะจุ่มนึง เริ่มแตกกลางแล้ว นี่แหละจะได้ไว <laughs> นี่ตัวนี้ไป จ้ะ
กลางขึ้นมา เสียดายเด้
จ้ะ นี่พอดี ต้นหน่อยต้นหน่อย มาพี่อีกจ้ะ อีกตัวนึง กำลังสวยกำลังงามเลยจ้ะ เห็นอยู่อ่ะ
แม่นบ่ แม่นอยู่นะ
แม่นบ่จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
บู๊
มีอีกวะ
ดอก ที่สูงมันมีอยู่เฮ้ย
บ่ฮู้กันซะฝนแนมบ่เห็น เพิ่นหก ดึงออกมาเบิ่ง
นี่บ่
บ่มีจ้ะเพิ่นเก็บแล้ว จ้ะลุ้นนำกันอีกจ้า พี่น้องเพิ่นเก็บไปแน่มันก็สิห่างมีหมองห่างหมองที่แหละจ้ะก็ถ้าลุ้นนำกัน สิพอจุ่มแบบมีคนบ่เอาบ่ พอดีจ้ะพอดี แซ่บๆ สองดอกจ้ะ ในงาน <laughs> กองลงมายังเห็นจ้ะเห็นดอกเดียวที่แรก ยังจ้ะ มาต่ำๆ
แต่แนวนี้บ่เหลือเด้อครับ แนวเห็นแต่ไกล
โอ้ มีถูกต้นเลย มีถูกต้นเลยเนาะ
เห็นนำบ่
เห็นจ้ะเห็น
มีบ่นี่
นี่
คือมีวะ
เหลืออะไรยังไงเนาะ อีกต้นนึง
แม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
มา
พุ่นต้นน่ะ
เห็นนำบ่นี่
เห็น ดงกกคอนแคนเด้อจ้ะ นี่จะต้นคอนแคนอะจ้ะ
ข้างหน้า
เอาจ้ะ
เห็นนำบ่เนาะ
มาพี่
เดี๋ยวมาจากมือเท่าคน
สองสามมือจ้ะ ไว้เป็นสิเป็นกลางยาวเนาะ พันยาวจุ่มปุ่นจัด
คอนแคน
แมนเบิดนี้นี่จ้ะ
เดี๋ยวดิไปก่อนต้นไหน
นี่จ้ะพี่ต้นเอ็นเอ็นลง ต้นนี้ ต้นเอ็นนี่ก่อน นี่จ้า ต้นไหน อยู่น้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้สิมานบ่ ไปพี่เอาพี่เข้าไปเลย เห็นบ่
เห็นมัน
เดี๋ยวเด้อสาวฝนบ่เห็น จ้า เอานี่ซะ เอา
ไปละ
เห็นบ่ดอกหน่อยจ้ะ
ไป
สองได้สร้าง
เพิ่งมีบ่
มีจ้ะ
ไป
เป็นได้ต้นสิ กองมา เอาลงตำๆอีกจ้ะ เฮ้ย งามงาม
เอาเห็นไหม
เห็นอยู่บ่จ้ะ พี่น้องยังเหลือไปเห็นอยู่จ้า เพราะเขาก็ตัวหน่อยเขาก็บ่ได้เก็บนะสังเนาะ พี่จ้าพี่ นี่จ้ะ จับคนค่าเครือค่ะ อึ๊บ นี่จ้า
สุดยอดคือเก่า
จ้ะเดี๋ยวให้สร้างพายางเข้าไปหาไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าเก็บแต่ที่แรกนี่หลายกัน ต้นหลายคัก เห็นบ่ เป็นแทบจะทุกต้นจ้ะแต่ว่าพี่น้องเพิ่งก็เก็บ ทุกมือ เขาก็มาขัดเอาตัวได้ยาวเขาก็เก็บไปจ้ะ เห็นบ่สร้าง
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีก
จ้า
ไกลต้นไม้ที่สรุปนี้เนาะ
ต้นเดียวกันนั่นแหละอีกงานหนึ่งเด้อ รุ่นนี้เลยพอดีนะสร้าง
ขึ้นน้ำมัน
เอามาจ้ะเห็นเลย
อืม งานไกลติ
ยังสะ
เอาอยู่
เอา โอ้ย
เดี๋ยวเลย
เห็ดบดจ้ะ สิมาน
เขามาบ่ของขึ้น
เนียนจ้ะ
เห็ด
เห็ดโตออกล่าสุดด้วยจ้ะนี่
เต็มคอนถึงหัวจ้ะ
ใส่
อู้ ไปยังพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ย
เด้ อู้หุ่นต้นหุ่นเฮากลายมาเองเด้
นี่บ่
แม่นจ้ะ อ่ะใกล้ๆกันนี่ก็แม่น
เอ้ยขี้เหนียวเถอะ
ไปห่อเงาพื้นที่ให้ควรเพิ่นน่ะ มันจองมา
นี่บ่
จ้า ลองหันหอดขวนเพิ่นจ้ะจะสิเปาะ
นี่บ่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยว
นี่อีกข้างใน
ไป
นะ นี่เด้ บ่ยาวปานใด พุ่นได้สร้างพุ่น พุ่นตัวพุ่น
เดี๋ยวมาถึงดิ เป็นน้ำ ใส่ใส่
นี่เด้ต้น
เทิงหัวข่อยนี่บ่
แม่น
โอ้ย เป็นน้ำเนาะ ยังบ่เห็นเลยครับ
เห็นแต่ต้น
แม่นบ่
โอ้ยแม่นจ้ะ
ฮะ
ลงมา งานนั่นก็แม่นเด้อหั่น
บ่ ยังบ่เห็นเนาะ
<laughs> สูงแฮง เอาจ้ะ
ใช่ละเฮ้ย
อันนี้ นี่ใกล้ๆกันนี่
ไป
นี่
ใช่ละ
นี่ละงานนี่ละ
นี่บ่
แม่นจ้ะ ไป
นี่
เอาอยู่ใกล้ๆเลยจ้ะ แนมกาย อุ้ย นี่
เห็นบ่
นี่ นี่เด้ โอ้ย นั่นต้นใหญ่ก็มี เอา <laughs> ล่าสุดจับต้นผิดแล้ว เอากองลงมาด้วยต้นใหญ่นะ
ไป
อันเด้ต้นสูงอ่ะ
ต้นนานี่
เฮ้ยนะ อีกต้นหนึงนั่นนั่นนั่น เนม
ไป
นั่น
นี่
จ้า เอาสาวคนถอยก่อน เอาเลยจ้ะ อวบอวบ
ข้างหน้า
ไป อีกซะ
ตามไปเนาะ เมาหรือเปล่า
เสสะเสสะ
นี่มันนี่
บ่จ้ะ
เห็นต้นข้างหน้า
ไปจ้ะ ไปเอาจ้ะ ไปจ้ะ
ไปกัน
ดามองเจ้ากล้องนั่นแหละ บ่มี มองเจ้ากล้องเห็นไหม ข้างหลังนี่
มีบ่มีบ่
นี่จ้ะ อันละง่ายใหญ่ข้างๆกันน่ะ สูงๆคุณ
สูงเลยบ่
เนี่ย
มีบ่
จ้ะ ลงมา อึบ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  มาอีก ไป ย่างไปข้างหน้า นี่ได้สร้างนี่ได้งาอยู่เลย นี่ นี่
เฮ้ยนี่บ่
แม่นจ้ะ
อืม อืม
กรอบแท้ต้นแถวนี้ เอากัน สองต้นเฮี้ยงกัน เลี้ยว
อืม
แม่นจ้ะแม่นทั้งสอง
โอ้ยอย่าหักเด้อ
<laughs> น้องเพิ่นกองกับจนหาคือกันนะน่ะมันเกาะกรอบแถวนี้เนาะ
เป็นข้างนอก
ต้นหน่อย แข็งแรง เห็นบ่จ้ะ อ๋ออุ้ย ย่างแล้วเนาะ
เบิ่งอยากให้เบิ่งครับ ผมอยากให้พี่น้องเบิ่ง
งามเนาะ
ความสวยงามของ เพิ่นดอกที่เพิ่นสมบูรณ์เต็มที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งใกล้
เดี๋ยวจะสร้างให้ฝนเก็บรูปเนี่ย
ๆนี่ครับ
เฮ้ย
นี่เด้อครับหักออกเห็นบ่
เงี้ยจ้ะ
สุดปลายเพิ่นพอดี
สร้างให้เบิ่งตัวบ่สมบูรณ์เบิ่งบัดนี้ หุ่นดีหุ่นเพียวเอง
ตัวนี้สงสัยกินหน่อยครับ
โอ้ย
<laughs> รักษาหุ่นไว้ก่อน
จ้ะ
คุณ
อ้าว งานไหน นี่ตัวถึงค่ะ จ้องมาพุ่นพุ่น
เฮ้ย ตั้งแต่มีตัว
บ่ พุ่นทางหน้าจ้ะ
อ๋อ
ไป
โอ้ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆจ้ะ อันซาฝนมาเก็บก่อนเนี่ยเว้ยได้ไป10จ้ะ ซาฝนเห็นก็เก็บปั๊มๆเพื่อกันอย่าเก็บ
นี่อีกแล้ว
นี่จ้ะ
มามาดีนะ โอ้
เอา
บ่ง่ายปานใดเด้อครับ
ตกหลุม
เป็นงานเพิ่นเบิดเลยครับอยู่นี่ข้างหน้ามีแต่ต้นเพิ่นแต่ว่าสิมีดอกอยู่เนาะ
มีบ่ซะ
นำมานำมา
พี่น้องเพิ่นก็เก็บไปแน่แล้วเนาะ
เออ มาเบิ่งนี่
นี่หยังล่ะ
สิได้เก็บอีกโดนอยู่บ่จักเขา เห็นหลายอยู่ได้แบบนี้
ใส่ละ
อืม
โอ้อันนี้หน่อยนะ
แบบกำลังสิเกิดขึ้น นี่เฮ้ยมา แบบนี้ก็มี แบบตอนนี้ก็มีเด้เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
นี่ข้างหน้าเห็นบ่ แบบตอนนี้ก็มีเด้ครับ นี่เนาะ
จ้ะ
แบบนี้เอาได้แบบนี้ ข้างหน้า มา เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่สิ เดี๋ยวสิกองลงมา แม่นต้นนี้บ่
โอ้โหกันเนาะแม่นแม่น <laughs> สะฝนบ่เห็นเนาะ
โอ้ เป็นบ่ได้ครับผม
อุ้ยต้นหลายแฮะ มาสาเนาะ ผู้สาวเพิ่นเพิ่งบอกให้ฟังจ้ะ
แม่น
โซนทางนี้
ตามเพิ่น ตามเลี้ยวเด้อเพิ่นว่า เพิ่นขึ้นไปเลยหน่อยเพิ่นว่า โอ้ ทางฟ้ามาเลย
ห้ามเลี้ยว
ทางฟ้ามาเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวต้นต่ำๆเนาะ ต้นใหญ่ๆอวบเพิ่นจัดเบิดละอู้นั่นดิ เอาจองมาสร้างจองมา เดี๋ยวเห็นไปเรื่อยๆเลย
แม่นบ่
จ้ะ
ข้างหน้า
นายเพิ่นเก็บแล้วได้นี่ ไปเนาะ
เดี๋ยวดีเอาบ่นี่
มันคาเครือ
เอาบ่
เอาจ้ะ เดี๋ยวข้างหน้าจ้ะ
เอาเลยบ่
เอาเลย โอ้กำลังออกก็มี
แม่นบ่ข้างหน้า
ไปเนาะแต่คนบ่เห็น
เอาบ่ข้างใน
เอ้ยเอาลงมาเลย
เดี๋ยว
เอาจ้ะ
มันเคยมีบ่นี่
บ่มี
อิหยัง กำลังสิออกดินี่
แม่นจ้ะ
เห็นบ่
เอาอยู่
ฮะ
อันต้นนั้นนำ อันต้นนั้นข้างๆเจ้าน่ะ
นี่นี่
เอาแม่นเอาลงมาเบิ่งต้นนั้น
นี่ ถ้าคนลืมเอาแล้วนี่
คือเป็นอันนี้ เออบ่แม่นจ้ะนั่นต้นนั้น
มีบ่ นี่
จ้ะ มันเป็นหยังแนวน่ะ
ฟางแดดบ่
โอ้บ่แม่นด้วยจ้ะ <laughs> ฟังแดดดีๆล่ะ
โอ้ โอ้แต่คนหุ่นดีซะเนาะ เอาเลยเนาะ
เอาจ้ะเอาเก็บเลยรัวๆน้องเพิ่นย่างมาแล้วนั่นดิ
ใช่ล่ะ เรื่องนี้ว่าเพิ่นว่า แล้วเบิ่งต้นเพิ่นบ่สูงเด้อ เอามา ครับ
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ฮะ ใช่เลยครับ หันหลังกลับเลยตัว
อึ๊บอึ๊บ
น้อยๆเที่ยวบ่
เอาเบิด เกี่ยวดีแฮะ นี่ เอามีอีกวะ
ไป
โอ้ย
ไป
ข้างหลังเจ้า เอาตัวนั้นอีกนะ
มา
ไปย่างอีก
มาไหนบ่ มาไหนบ่ตากล้อง
คนไปบ่ได้แล้วแต่ว่าคนอยู่ทางนี้
เห็นบ่ตะกล่อง
เห็นจ้ะ
ตะกล่องขึ้นแนมก็สูงเลย
คุณด้วย
ดีดี นี่
เอาเลย ตะกล่องสายตาสิหากินสูงแล้วเนาะต้นมีแต่สูง
เดี๋ยวขออีกยอดหนึงเนี่ย
ใช่ละ
เดี๋ยวเด้อ ขออีกยอดเด้อครับเด้อ
ข้างหลังเจ้าก็มี
นี่ล่ะ
หุ่นต้นใหญ่ กองมา พี่ข้างหลังจะเลย
ไป นี่นะ
จ้ะ
โอ้ ราคาเป็น
อ่ะต้นนั้นก็แม่นน่ะ
ไป
มันตำๆทัดลงไปตำๆ กองลงมา
นี่บ่
บ่แม่น คนละต้นบ่
เฮ้ย
เอามาต้นนั้นก่อนก็ได้
นี่บ่
จ้า
ปุ่น
นี่
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวนี่เอาต้นนี้ก่อนนะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยทางใต้ทางใต้อีก กองมา
นี่บ่
เอาเห็นคนละต้นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นข้างๆกันนะ
ตะกล่องก็บ่ยับมันจักเทื่อ
ตะกองไปบ่ได้ค่าเครือ
นี่บ่
จ้า อีกอีก
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
นั่นน่ะ ต้นนี้
เฮ้ย
นี่ละตัวเป็นแสกคู่น่ะ เฮ้ยบ่แม่นจ้า สร้างมาเอาให้สาวฝนในอยู่พี่ สองดอกไงน่ะ
คูณข้างหน้า
สองดอก
ข้างหน้าพุ่น ยัง
เฮ้ยเอามาเอามา
ห้าแห้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตะกล่องว่า
มาตะกล่องบุรถมันค่าเครือได้ไปได้ซ้ำนี่ อย่าให้เครือรุดมันปากแตกแท้ <laughs> อู้มีกล่องเนาะสร้างเนาะเอาเฮ็ดให้เบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่ง การถ่ายทำนี่บ่ง่ายเด้อจ้ะ โอ้ยมีทุกต้นจ้ะมีทุกต้น
อิหยังมันนี่
อุ้ย
ตาเหลือแค่นี้ เอาต้นใดสีบ่มึง
เอาเนี่ยต้นน้อยๆต่ำๆนี่เอามาเก็บให้เบิดน่ะโอ้ นั่นนั่นนั่นเครือรุดเลย
มาหาตากล่องขามมาก่อนเด้อครับพี่น้อง
จ้า จ้า โอ้ โมเมนคนละต้นจ้า
เอ้ยเล็บแมว
อย่าเด้อก็หัวซาฟุนงหัน
ครับพี่น้องได้เลย
นี่สร้างทางจ้าเลย
ไป
เครื่องๆนี่นั่นแหละ นี่ต้นใหญ่ๆนี่
อู้ดอกคือหัวแพงต้นนี้มีบ่
บ่จ้ะนั่นละ เฮ้ย อวบอวบ
ข้างหน้า
นี่
เฮ้ย
นี่
นี่บ่
คนละดอก
น้อยๆเนี่ยเอาบ่
นี่สาวฝนเห็น
นี่
เอาจ้ะเอาได้ตัวนั้น นี่ โอ้ยต้นน้อยๆเดียวๆมีเบิดโอ้ยเล็บแมวเลยได้สร้าง อันดอกหนึ่งต้นเล็บแมวเลย
ใช้ดอกนึง
น้อยๆหนึ่ง
เอาบ่นี่
เอาจ้ะไป อู้หุ่นตัวหนึ่งอะ แล้วน้ำเล็บแมว
เดี๋ยวค่อยเอากันเนาะ
จ้ะไป
หรือเอาเลยอยู่บ่
ค่อยเอา แล้วต้นจะเห็นกัน อ่ะตาม
ไป
นั่นดิต้นอาจจะเลย
ผักคอนแคนผักคอนแคน จะได้คุณบอกออกคนเดินออกเลย มาวันนั้นเนี่ยมันกันไดเลย
นี่นั่นถ้ามาบ่หอผีเด้
บ่
อันนี้เขาถามผู้เฒ่าเลย
โอ้เพิ่ง
ใส่เนาะ บอกว่าต้นสูงๆ
เอาอยู่บ่
เอาจ้า อุ้ยต้นใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นกองเอาเบิดแล้วเนาะ ถ้าอันซ้อนนี่ต้นอวบๆ
ทางไหนทางไหน โอ้มีแต่ต้น
เฮ้ยยอดอวบๆจ้ะ
ใช้บัวอยู่ใช้
ต้นน่ะ แล้วคนต้องขายผีเลยจ้ะต้นยาว
อยู่บ่
แม่นกองมาเลย อวบสร้างอวบ งาหนึ่งพี่น้องมันเอาไปเลย เรื่องงานหนึ่ง
งามเลยเด้อ
มึงจ้ะต้น เอ้ยเป็นเริ่มเป็นกลางเลย
บ่ได้ทายกับลายเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ยางคนละมุม
เพื่อก็เอายากเลยนะสังนะ
แม่นครับ เดี๋ยวทายแต่ดอกงามๆครับต้นคุณให้งามให้ต้นคุณ
ไป
กินบ่
บ่ มันอยู่สูงแห่งอยู่ละสางก็เลยบ่เห็น
กินบ่ ละ เห็นไหมตรงนี้ก็ เห็นบ่
แม่นจ้ะอุ้ย อวบแห้งจ้ะอวบแห้ง ต้นใหญ่ต้นสูงนี่เบิ่งยากแฮงจ้ะ
เพื่อสิไปฮอดเนาะ เครือของกระตา
สร้าง หยอดเนาะ เบิ่งหยอดนี่
ครับ
เต็มตาเลยจ้ะ นี่ตำๆ
นี่บ่
ไป ไปตัวเจ้าเห็น
เห็นนำบ่
เห็นจ้ะ นี่บ่
เห็นดิ
เดี๋ยวต้นต่ำเนาะ
นี่ เห็นแล้ว
อู้ เห็นได้มาแต่ที่แรกๆ บ่ได้เอาไปบ่เบิดจ้ะแถวนี้
เบิ่งว่าสิ
คักแฮง เบิ่งจ้ะ
เบิ่งนำกันอยู่ครับ
ต้นน้อยๆ นี่ดอกวัดมาสั่ง
เอาบ่
บ่
เอาไว้เนาะ
ต้นฝุ่นก็มี มีสองงาเลยเด้อ จองแห้งหลาย ต้นใดเพิ่นกรอบ ถือซื่อๆ ก็หักเลยจ้ะ เปาะโลด
สวยๆ งามๆ โอ้ เขียวๆ หนดีๆ นะ ไปเบิ่งข้างหน้านำกันอยู่เด้อครับผม
ใส่ละ
โอ้ย อยู่ไกลแฮง จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
ใส่ละสอง
คนละมุมเด้อครับ ครับ ไปนะ
หมุนไปเลยจ้ะป้า
ลองเดินทางนำกันไปเรื่อยๆ เด้อครับผม
ต้นต่ำๆ สีไข่แน่เด้อจัน
พามาชมป่า ชมบรรยากาศตามป่าตามอันนี้นะครับ พักจะมีเห็นเก็บไปเรื่อยๆ อยู่ครับ เป็นบ่เลย
เอาต้นนั้นก่อนน่ะ
เห็นนำบ่นะ
เห็นจ้ะ
ข้างหน้าก็มี
อ่ะ เอาต้นนี้ก่อน
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
ตามๆ แนวนี่บ่เหลือครับ
มีว่าต้นนา นั่นดิ
ไหน นี่บ่
ต้นไหนครับเพิ่นบ่เห็น
ต้นใดเจ้าเห็น
นั่นดิต้นให้หน่อย
<laughs> มามามา ดีแห่งเกิดแนวนี้ บ่ได้เงียนเนาะ
จ้ะ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเก็บดอกคอนแคนมื้อนี้จ้ะ เต็มตาเลยเด้อจ้ะพี่ แต่ว่ามื้อนี้สาวฝนสิพาพี่พาน้องเขาไปเก็บอีกอยู่จ้ะรอบสองกับสิทายอีกเนาะสังเนาะ
แม่นครับไปเรื่อยๆนำกันครับมื้อนี้
โอ้ ย ไปเรื่อยๆนำกันเด้อจ้ะ นี่คลิปแรกเข้าก็เต็มกระตาเลยจ้ะยามเวลาเพิ่นโดนจ้ะดอกคอนแคนก็ยังหลายอยู่จ้ะพี่น้อง นี่สิดอกงามๆร่างสิแตกกลางจ้ะถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะรอบแรก เต็มกระตาจ้ะจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่น้ำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องว่าสาวฝนก็สร้างกลุ่มสีใดสิมานสำใดสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า